สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนายหน้า T Broker ทุกท่านครับ วันนี้พบกับผมครับโอ๊ตนนทวัฒน์จากทีมสรรหาและฝึกอบรม บริษัท T Broker ครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ T Insight วันนี้ครับผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานเว็บไซต์ในเมนู ผ่อนชำระค่าเบี้ยเป็นรูปแบบผ่อนเงินสดนั่นเอง ซึ่งทุกท่านนะครับ สมาชิกทุกท่านครับ สามารถตรวจสอบนะครับ ข้อมูลการผ่อนชำระเบี้ยแบบงานผ่อนเงินสดได้แล้วนะครับ โดยสมาชิกทุกท่านนะครับจะสามารถนะครับดูข้อมูลงานผ่อนเงินสดของลูกค้าของทุกท่านได้แล้วนะครับ เป็นอีกหนึ่งเครื่องมือที่จะ ช่วยอำนวยความสะดวกในการตรวจสอบข้อมูลนะครับ ผ่อนเงินสดและ ดึง QR code เพื่อให้ลูกค้านะครับไปชำระเบี้ยต่อในลำดับถัดไปได้นะครับ ซึ่งรายละเอียดนะครับจะมีด้วยกันหลาย ๆ เรื่องนะครับที่เราสามารถดูได้อย่างเช่น เลขที่รับแจ้งเลขที่กรมธรรม์ รายการชำระเบี้ยไปแล้วกี่งวดเหลือกี่งวดนะครับ ค่างวดเท่าไหร่นะครับ ค่าเบี้ยรวมเท่าไหร่นะครับ วันที่เริ่มวันที่สิ้นสุดความคุ้มครองของกรมธรรม์นี้นะครับ เพื่อนะครับเอาความสะดวกทุกท่านนะครับ ในการ gen QR code ด้วยในที่เกิดลูกค้านะครับของทุกท่านเนี่ย ไม่อยากกดหรือว่าไม่สะดวกกดลิงก์หรือ QR code ที่บริษัทส่งให้นะครับที่สามารถดึง QR code หรือว่า Bill Pay นะครับส่งให้กับลูกค้าเพื่อชำระเบี้ยต่อไปได้นะครับโอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตพาไปดูในหน้าเว็บไซต์กันเลยนะครับ เหมือนเดิมครับเราก็เข้าเว็บไซต์ของ T Broker นะครับ เข้าเว็บไซต์ของ T Broker ปุ๊บครับ เราก็เข้าสู่ระบบครับใส่ user ID นะครับและ password เนี่ย ผมใส่ user ID ก่อน เมื่อใส่เรียบร้อยครับ ก็จะเด้งเข้ามาที่หน้า Member ในหน้า Member นะครับ หน้า Member ปุ๊บก็จะมีเมนูต่างๆ ที่เราสามารถทำได้นะครับ หลาย ๆ เรื่องนะครับ แต่ในเรื่องของผ่อนเงินสดครับ จะอยู่ในส่วนของแจ้งงานมอเตอร์ เรากดคลิกที่แจ้งงานมอเตอร์ ในหน้านี้ครับก็จะแสดงข้อมูลหลาย ๆ เรื่องด้วยกัน อย่างเช่น ข้อมูลเก็บ point ท่องเที่ยว เมนูแจ้งงานรถยนต์ปีแรก เมนูแจ้งงานรถยนต์ปีต่อ ใบเตือนต่ออายุ รายงานแจ้งงานออนไลน์นะครับ แล้วก็งานชำระออนไลน์ แต่ของเราครับวันนี้ครับ เมนูงาน รายงานผ่อนเงินสดเราคลิกครับ ด้านนี้ครับก็จะเป็นในส่วนของรายงานผ่อนเงินสด เราสามารถตรวจสอบข้อมูลได้นะครับ แล้วก็กรอกนะครับในส่วนของข้อมูลต่างๆ เพื่อจะดูข้อมูลอย่างเช่น เราจะค้นหาข้อมูลจากวันครบกำหนดชำระได้ วันที่เริ่มต้นคุ้มครองได้ว่า วันที่เริ่มวันที่สิ้นสุดวันไหนบ้างเราก็จะสามารถดึงข้อมูลออกมาได้หรือกรอกเลขที่ใบคำขอเลขที่กรมธรรม์ชื่อสกุลทะเบียนรถนะครับในการค้นหาหรือจะดูจากด้านล่างก็ได้นะครับถ้าเกิดว่าบางท่านจะมีงานผ่อนเงินสดของลูกค้าเยอะเนาะเราก็สามารถ search ได้แต่นะครับก็ตรงนี้ก็จะเป็นรายงานทั้งหมดนะครับว่ามีงานไหนบ้าง ซึ่งตารางคล้ายๆตาราง Excel นะครับเขาก็จะมีให้ติ๊กว่าอ่ะเป็นงานทั้งหมดไหมงานผ่อนชำระงานที่ครบแล้ว ติ๊กเป็นงานผ่อนชำระนะครับก็สามารถติ๊กได้เหมือนกัน ข้อมูลด้านล่างครับจะเป็นเลขที่รับแจ้งเลขที่กรมธรรม์ชื่อลูกค้าทะเบียนรถยนต์ เบี้ยประกันสุทธิทั้งหมดวันที่เริ่มวันที่สิ้นสุดวันคุ้มครองนะครับบริษัทประกันงวดผ่อนชำระว่าผ่อนชำระกี่งวดเบี้ยต่องวดชำระแล้วกี่งวด งวดที่ชำระงวดที่เท่าไหร่นะครับค้างชำระอยู่ที่เท่าไหร่ นะครับแล้วก็งวดครั้งถัดไปนะครับเป็นงวดที่เท่าไหร่นั่นเองแล้วก็ดูสถานะตรงนี้ครับถ้าตรงนี้ครับไถ่ถอนก็คือยกเลิกไปแล้วยกเลิกกรมธรรม์ไปนะครับแล้วก็กรมธรรม์ที่ยังมีผลอยู่ผ่อนชำระอยู่ก็จะเป็นผ่อนชำระสีเขียวนี่นะครับเวลาที่เราจะดึง QR code ให้กับลูกค้าครับเราก็กดตรงนี้ครับ QR code ก็จะขึ้น pop up ขึ้นมาครับจะแจ้งในส่วนของรายละเอียดของกรมธรรม์นั้นๆว่าเลขที่แจ้งอะไรชื่อผู้ประกันอะไรที่อยู่ของผู้ประกันทะเบียนรถยนต์ ยอดที่ต้องชำระรายเดือนเท่าไหร่นะครับยอดที่เรียกเก็บงวดที่เท่าไหร่แล้ว9/10 9/10 แล้วก็เราสามารถสแกน QR code นะครับให้กับลูกค้าหรือแคปหน้าจอนี้ไปก็ได้นะครับหรือปิดหน้านี้ครับเราสามารถดึงเป็นไฟล์ PDF ก็ได้ เป็นไฟล์นี้นะครับ ดึงไฟล์ PDF เพื่อเป็น bill payment ส่งให้กับลูกค้าไปชำระเงินก็ได้เหมือนกันนะครับก็คล้ายๆเมื่อกี้เลย นะฮะเขาก็จะไปสแกนบิลนะครับเพื่อชำระเงินนะครับแล้วก็พอลูกค้าชำระเสร็จปุ๊บครับ ประมาณ T+2 โดยประมาณนะครับทางเจ้าที่ทางการเงินนะครับเขาจะดึงเงินออกมานะครับแล้วก็บันทึกข้อมูลว่ามีการชำระครบดีลเรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลามา T+2 นะครับแต่เวลาลูกค้าชำระปุ๊บเนี่ยเงินก็จะวิ่งเข้าตรงที่บริษัท T Broker เรียบร้อยนะครับระบบก็จะทำการดึงข้อมูลนะครับตรวจสอบ เลขที่การชำระเงินเข้ามานะครับโดยที่ลูกค้าไม่ต้องส่งเอกสารชำระเงินหรือว่า ตัว bill pay นะครับไม่ต้องส่งมาทางระบบก็จะจับเงินให้นะครับเราก็จะสามารถตรวจสอบได้ว่างวดครั้งถัดไปของลูกค้างวดท่านไหนจะครบดีลแล้วถ้าเกิดว่าพี่สมาชิกบางท่านนะครับอาจจะ คอยช่วยนะครับลูกค้าในการ ดูครบดีลว่าใกล้ครบดีลแล้วเผื่อจะได้อีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของงานต่ออายุด้วยว่าจะใกล้ครบดีลแล้วเราสามารถดูรายงานตรงเมนูนี้ได้นะครับเป็นอีกหนึ่งเครื่องมือครับที่จะช่วยอำนวยความสะดวกในการเก็บข้อมูลของพี่สมาชิกนายหน้านะครับแล้วก็เป็นความสะดวกอีกช่องทางหนึ่งให้กับลูกค้าที่ ทำกรมธรรม์ซื้อกรมธรรม์ผ่าน T Broker ผ่านพี่ๆสมาชิกนายหน้าเนี่ยครับ นะครับเป็นรูปแบบผ่อนเงินสด นะครับเป็นอีกหนึ่งขั้นตอนครับที่จะเพิ่มความรวดเร็วในการชำระด้วยนะครับแล้วก็งานจะได้ไม่ถูกยกเลิกหรือว่างานหลุดไปนะครับก็เมนูนี้ครับจะใช้ง่ายๆประมาณนี้ขออนุญาตสรุปนะครับในส่วนของเมนูรายงานผ่อนเงินสดนะครับจะสรุปได้ทั้งหมด3ข้อด้วยกันนะครับหลักๆเลยข้อแรกครับที่ทุกท่านสามารถดูในส่วนของสถานะลูกค้าแต่ละรายได้ ว่า ชำระแล้วกี่งวดผ่อนกี่งวดเหลือกี่งวดสามารถดูได้2ครับสามารถดึง QR code แล้วก็ในเรื่องของ Bill Pay ในแต่ละงวดเพื่อให้ลูกค้าชำระเบี้ยเมื่อลูกค้าชำระเบี้ยเสร็จแล้วครับก็จะไม่ต้องนะครับโดย ไม่ต้องส่งหลักฐานการชำระเงินนะครับมาที่บริษัทนะครับก็ ทางระบบนะครับก็จะจับเงินที่ลูกค้าชำระเข้ามาทันทีเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ3ครับเรื่องของการอัปเดตสถานะผ่อนเงินสดนะครับจะอัปเดตในสถานะ T+2 นั่นเองก็อาจจะต้องมีการใช้ระยะเวลานิดนึงนะครับในการตรวจสอบสถานะนะครับในการชำระเงินรูปแบบผ่อนเงินสดนั่นเองนะครับ ก็จะสรุปได้ประมาณ3ข้อดังนี้ครับผมนะครับฝากทุกท่าน นะครับไปใช้งานในหน้าเว็บไซต์ของ T Broker บ่อยๆนะครับทั้งในส่วนของตัวแชทบอทด้วยนะฮะก็เป็นเรื่องของการเช็คเบี้ยนะครับเปรียบเทียบเบี้ยออกใบเสนอราคารวมถึงแจ้งงานนะครับทั้งแจ้งงานใหม่แจ้งงานปีต่ออายุนะครับผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับเพราะว่าการเก็บคะแนนท่องเที่ยวนะครับจะได้เพิ่มมากขึ้นด้วยแล้วก็พี่ๆจะช่วยลดระยะเวลาในการทำงานของทุกท่านด้วยในการปิดเคสเคสหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ครับก็ขออนุญาตฝากนะครับ T Broker นะครับสำหรับ เว็บไซต์และก็เทคโนโลยีต่างๆที่ T Broker เร่งพัฒนาให้กับพี่ๆสมาชิกทุกท่าน นะครับวันนี้ครับก็อยากทุกท่านครับเหมือนเดิมครับมั่นคงมั่นใจไปกับ T Broker และพบกันใหม่ในรายการ T Insight สำหรับวันนี้ครับโอ๊ตนนทวัฒน์ครับตัวแทนจาก T Broker ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ